สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน หาเห็ดอีกแล้วพี่น้อง พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ในยามสวยๆ มาแต่เช้าๆ พุ้นแหละพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป จนสิเมือเลย จนสิเมือแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เห็ดกะเนาะ ไปพี่น้อง เห็ดละโงก มันบังพุ่มไม้ เห็ดเผิ้งพี่น้อง นี่ในกระต่าก็ได้ หากบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนเก็บนะเนาะ ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง พอแกงพออ้อ มื้อนี้ลุยเดี่ยว มื้อนี้ลุยเดี่ยว บ่าวไข่บ่ได้มา อยู่เอาลูก มันหึน มันหึนปะ นั่นแหละมันหึนหวา เขาเจ้าละบ่เอา
มันบ่หึนต่อเห็ดข่าได้หมอ
เห็ดข่าผัดแซ่บได๋
โตยังบ่เอาไปนี่ อะไรสิโตกับตัวยังแต่ มันบ่ได้เห็นเห็ดข่า
เห็ดข่านะ เห็ดข่านะมันหึนแซ่บได๋
เบิ่งหาเฮ้ยโต เฮ็ดเกลือโตก็เอา
ได้อยู่แม่ใหญ่เงิงนะ
ก็ได้เฮ็ดซ้ำมาปีน่ะ
บ่กินเป็นอยู่บ่เฮ็ดเกลือ
เป็น
นี่อีป้าพัดเอ้าอีป้าน่ะเอาฮอดเฮ็ดหาด
เออเฮ็ดหาจังวะ
นะ
โอ้หมานเนาะห้อยโตขึ้นมา โตขึ้นได้เฮ็ดให้โง่งามแท้
เฮ็ดแน่สั่ง
จ้ะ
เฮ็ดเดือนน่ะ
โตขึ้นได้เฮ็ดละโงกใส่เลาะอยู่บ่เฮ้ย
สองสามดอกหน่อย
เออ น้ำเพชรได้แต่เฮ็ดงามๆนั่น เฮ็ดหามันก็บ่เอามา
มันหึน
บ่ ว่าเฮ็ดแต่โง่ เฮ็ดอันละโง่มันก็ได้งามๆ หน้าแคทน่ะ งามใส่กันสิลูกใส่ร้อยอยู่
ได้น้อยหนึ่ง
ผู้ตาบ่เห็นหุ่งบ่เห็น ขบซ่าบ่เห็นพ่อดอก
หนาใหญ่มันไปหอดใส่อีกแล้ววะมันไวได้อีหนาใหญ่นะ
จากน้ำหัวมา เมื่อจะโทรหามันก็บ่เห็น
มันหักสีห้อง ว่าพื้นว่ามันไว ห้องอยู่ทั้งห้องบาทหนึ่งอยู่ทั้งหนึ่งห้องบาทหนึ่งอยู่ทั้งหนึ่ง
เมื่อหน้ากับบักอีน่ะมาห้องแต่เฮาน่ะ ห้องที่ โอ้ ชูหกจ้างดู เฮ็ดเพิ่งใส่ว่า พากันไหว้ มาหาห้องมัน
เถาหมดแล้ว
แล้วโอ้ย
เห็ดแดงกะ คนกันยั่วๆอยู่
คนก็แตกสวด
ลงเลาะลงมาเขาดอนหน้า
มันขวมไปหันแล้วมันก็ ขวมไปหันแล้วมันก็สิเลาะลงเมื่อดำนา
มันน่าดำบ่หน้านี่ หน้าน่ะหักแล้วแล้ว
หน้าบ้านนั่นแหละล่ะ เขาโลกาบ่ได้อันนี้ค่ะ มันปวดมันหยา
เพิ่นอัน สต๊อกแต่ก้าอันนั้นบ่ เขาอีขาวน่ะบ่
จักเขาหยัง บ่ได้ถามเรา
เขาอีขาวน่ะเอาแหน่ได้
กะยังหกเจ็ดตาผู้
ว่าพื้นว่าอีขาวเอาแหน่ได้
เนาะ
มันบ่
เราเห็นเห็ดบ่ เห็ดพอบ่ ไปแม่หนาใหญ่ไปเก็บเห็ดซอยมันใหญ่เงึ่งนะเราออกมาไวๆนะ หนาใหญ่ยังหายบักใหญ่บ่หน้านะ
เออใหญ่เติบแล้ว
เบิด3-40ผู้บ่
40พู้นแหละ
หาเห็ดโพพี่น้อง ถามแม่ใหญ่เงิง แม่น้องเทนกับพ่อน้องเทนก็เก็บอยู่พอ เห็ดเพาะ เฮานั้นได้ก็บ่หลาย พออ้อ กุมป่าครอบครัวอยู่ดอกพี่น้อง เห็ดละโงกเห็ดซัมมะปี คนก็หยั่วหยั่วเนาะคนหลายอีหลีรอพี่น้องเอ้ย อันนี้มันไข่เห็ดหยังเนาะ เห็ดละงากบ่ เนี่ยมันเป็นเห็ดละงากพี่น้องคันเห็ดละโงกนะกินได้คันเห็ดละงากนะเบื่อ มันเป็นไข่ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เนี่ยมันเป็นไข่เห็ดละงาก คันเห็ดละงากนะกินแล้วพี่เบื่อ บ่กล้าเอาพี่น้องมันบ่เห็นดอกมัน เห็นบ่ นี่ก็มี ผ่าถิ่มก็เท่าได้ดอกเลย ผ่าถิ่มก็สองสาม ไข่เลย เฮ็ดยังเอ้ยนอน ยังเห็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ทำอะไรอ่ะ ทำไมไม่เก็บ <laughs> สวยไหม
ดอกหนึ่ง
เนี่ยดอกหนึ่งจ้ะ
ใช่ ชมเพิ่นได้เด้อ มันอยู่
จุดสแคปได้เราเดินเอาเดินเอา แล้วงอกมันจะสวยๆ
อันนี้ช่วงใช้ยันมันเป็นไข่เห็ดละงากบ่กล้าเอา
นะ ดูป่ะ แค่ดู
ผ่าถิ่มกะ
ละโงกเหลือง
เห็ดละโงกเหลืองบ่
ไม่เอาอ่ะไม่เอา
<laughs> ผ่าถิ่มซองดอกนี่ฮะมันบ่มีดอกละบ่
ละโงกเหลือง ละโงกเหลือง
เหลืองบ่
โอเค <laughs> ถ้าไม่แน่ใจให้แค่ดู
บ่ เฮาผ่าหลายๆดอกนะมันบ่มีดอก เวลาผ่าเข้าไปแล้วมันขาวเบิดหันเด้ละบ่าวมันบ่มีดอก
ถ้าขาวหมดไม่ต้องเอาแต่ถ้าผ่าไปไม่แน่มันจะมีละโงกขาวกับละโงกเหลืองก็แต่ละโงกขาวไข่มันจะใหญ่นะ ใช่
ไข่ซำนี้แล้วเฮาผ่าถิ่ม แต่เวลาผ่าเข้าไปแล้วมันเป็นขาวเพอเวอร์เบิดมันบ่มีดอกนะ
ดูไปมันไม่ใช่แนวบ่ เดี๋ยว
<laughs> พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ยอมมือบ่ได้ดำไห้ดำหน้าอีกดอกบ่าวฮิปแล้วก็สิเว้าให้อีกแล้ว หน้าถุงน้อยๆออกจอก
ล่าสุดไม่ใช่
นี่มาเบิ่ง
ไปมาชู
ขาวบ่
แล้วมันแม่นเฮ็ดโหขาวคือหยังต้องมาเบิ่ง
ให้เราออกขาวใหญ่เงึ่งอันนี้นั่น โตมันแม่โลแหละนี่นั่นอ้าวอุ้ย คือหนาสีดำๆมัน
เฮ็ดอันน่ะละบ่าวน่ะบ่จัก
ให้หนาแตกนะ
แอนตาซินจ่ายเข็มละ500
เรื่องใช้แดกตา
ใช้แดกตานั่นแล้ว
น้องชาวซุยสาย ว่า
ตามเมื่อ
พี่น้องถามว่าพี่ยังขนาดแตก
แป๊บหนึ่งเด้อ
เอามาไม่ยังเงื้องของเจ้านะ
จะกินทางน้ำเลยนะเบิ่ง พี่น้องบ่ขอเบิ่งลายเด้อเดี๋ยวครึ่งตา
อันนี้ของชาวซุย อันนี้ของไส้เอือบ อันนี้ของเฮา อันนี้ของแม่น้องเทนยังของยายเงิงบัดนี้ ยายเงิงมาทอดยายเงิงเอามาทอดกระตาน่ะ
แม่แม่มาทอดกระตาตัวน่ะ เออ แค่นี้มันก็บอกเจ้าออกนอกกับบ่จัก
ลองดูไอ้นอน คุมุคุมุกอยู่บ่จัก
มันจะได้เต็มเห็ดเพาะเธอเลย
ของหมากลูกชายฉันได้น่ะ
อะไร เฉพาะจังบื้อบืนจังลงไปหาทางหลุม
กิน ต้มให้ก็บ่กินนึ่งให้ก็บ่กินแกงแล้วมาจูบ
โอ้ยไก่เอ้ย กูจะตีมึงเลย
โน คันเฮาต้มคันนึ่งให้นะ แกงใส่นำกันใส่หมักผีกใส่หยังนำกันแล้วก็มาแล้วก็จูบให้จูบก็ได้จูบหลอนดอก จูบพ่อนแล้วฮีด เอาเห็ดไปขายบ่
ไม่ตายเฮ็ดน่ะ เอามาเอามา
เอามานะแม่
บักอัน
เขาสั่งแล้ว
ลูกยายนก
บักแม็กเคย ลูกกันได้ดองริ้วเฮา
โอ้ยเรื่อยนะ
อืม
เดี๋ยวมีอะไร
อืม
โอ้ย โอ๊กฮักเลยปะ
โอ้ยบางแน่แม่ใหญ่เงื้องนะหุ้มเอาหุ้มเอานั่นละบ่าวผู้
แต่บ่ได้หมอนบ่ได้มิ่นนำ
ของเฮาติเขาลงไปเต็งเฮ็ดเต็งอันเฮ็ดเฮาบ่
ทงยางค่ะว่าใส่
โอ้ยคิดว่ามันสิบ่ได้นี่แหละเนาะบ่แล้วพอได้เป็นกอบ
พุ่นบัดม่วนน่ะสิไปม่วนพุ่น
ม่วนใช่บัด
ถ้วย แล้วนอนเก็บผู้ชายเพิ่น
มีแต่หิวข้าว
สบายดีเด้อพี่น้อง
บัดนี้นะบ่แม่นสาวนอนได้บัดนี้นะผู้สิบ่เมื่อนะ
ยายเงิง
อืม
กินหนังให้มันเบาก่อนพี่น้องเอ้ย
มันแม่นอยู่แต่ว่าเฮ้ยไข่เฮ็ดละโงกกิน
โอ้ยก็แม่น
กะแกเบิ่งดอกมัน แกเบิ่งดอกมันดู
แกไปตั้งแกโอ้ใหญ่ปานนั้นนะ
เออแม่น
เฮ็ดละโงกขาว แม่ใหญ่เงิงก็ได้ครึ่งกะตากะตาละผัดกะตาเล่ได้เด้อ
โอ้ยเนาะเฮ้ย โตก็มาได้อยู่นะนี่เนาะเฮ้ยเฮ็ดพอน่ะ
เออได้ในนี่แล้วอีป้า เออ ซำนี้ก็พอแล้วเฮานะเอามือให้ลูกชาย ลูกชายเฮามักคือหยังนี่
นี่พอนะ
เออ